สวัสดีค่ะ พี่ซาร่าค่ะ วันนี้พี่อยากจะมาเรียนแจ้งทุกท่านนะคะ ว่าพี่กลับมาเปิดร้านกาแฟบนเขาคาเฟ่เหมือนเดิมค่ะ ส่วนที่จอมเทียนก็ยังคงเปิดนะคะ ให้ลูกน้องดูแลค่ะ ส่วนตรงนี้พี่มาดูแลเองค่ะเพราะออกไปข้างนอกทุกวี่ทุกวันมันรู้สึกว่าเบื่อ ก็อยากจะอยู่บ้านเองและหลายท่านก็เรียกร้องนะคะ ว่าให้เปิดร้านเหมือนเดิมดีกว่า จะได้มีที่ร้องเพลง มีที่มานั่งชิลดื่มกาแฟนะคะ ก็มาเปิดตามคำเรียกร้องนะคะ แต่บ้านตรงนี้นะคะ พี่ก็ยังคงขายเหมือนเดิมค่ะ ใครสนใจจะซื้อพี่ก็ขาย ใครสนใจจะมาเช่าเป็นหมู่คณะนะคะเป็นรายคืนเหมือนวิลล่า พี่ก็ให้เช่าค่ะ เปิดให้เช่าเหมือนเดิมนะคะ ติดต่อพี่มาได้ ก็ถ้ามาตรงนี้นะคะจะไปแสมสารไปเกาะแสมสารไม่ไกลค่ะ ไปดำน้ำไปตกหมึกไปอะไรต่างๆ ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ ถ้ามาเช่าเป็นหมู่คณะ พี่ก็จะปิดตรงร้านกาแฟให้เป็นห้องรับแขกของวิลล่านะคะ แล้วก็มีห้องพักด้วยหลายห้องนะคะ มีที่ปิ้งย่างทำบาร์บีคิว มีครัวสองครัวสำหรับทำอาหารเองนะคะ ถ้าสนใจไม่ว่าจะมาใช้บริการร้านกาแฟ หรือจะมาใช้บริการเช่าเป็นหมู่คณะ เพื่อจัดเลี้ยงสังสรรค์ก็ยินดีค่ะ หรือจะถ้าสนใจที่จะซื้อพี่ก็ขายเหมือนเดิมค่ะ ยังยืนยันว่าขายค่ะ เพราะว่าพี่อยากย้ายไปอยู่สวีเดนค่ะ พี่ดูบ้านที่สวีเดนไว้แล้ว ก็ไปซื้ออยู่ใกล้กับลูกสาวค่ะ ลูกสาวเรียกร้องให้แม่ไปอยู่ใกล้ๆ บ้านก็ดูไว้แล้ว เตรียมจะซื้อไว้แล้วนะคะ ถ้ายังไง ถ้าสนใจตรงนี้นะคะ รับรองว่าสวยงามแน่ๆค่ะ บรรยากาศดี ห่างไกลจากบ้านคนอื่นนะคะ เป็นบ้านหลังสุดท้าย ติดกับป่าสงวนแห่งชาติค่ะ ไม่มีใครปลูกอะไรได้แล้ว ไกลจากสึนามินะคะ มองเห็นทะเลแต่สึนามิไม่ถึงถ้าเกิด แต่ไม่คิดว่าจะเกิดที่สัตหีบนะคะ แผ่นดินไหวก็ไม่น่าจะมีนะคะ ตรงนี้ใกล้กับสนามบินนะคะ สนามบินอู่ตะเภา ใกล้กับโรงพยาบาลใหญ่ คือโรงพยาบาลสิริกิติ์นะคะ โรงพยาบาลสิริกิติ์ตรงนี้นะคะ ไปแค่ 5 นาทีนะคะก็ถึงแล้ว ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างค่ะ มีตลาดเยอะมากนะคะ ล้อมรอบไปด้วยตลาดเกือบ 3-4 กิโลก็มีตลาดนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกศูนย์การค้า ก็เหมือนไม่เชิงศูนย์การค้าค่ะ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนบิ๊กซีเหมือนโลตัสเหมือนเนี้ยก็ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ใกล้กับ บ้านฉางก็คือโรบินสันบ้านฉางนะคะ แค่ 15 กิโลไป โรบินสันบ้านฉางอะค่ะ มันใกล้ใกล้ทุกอย่างนะคะ ใกล้ทางด่วนด้วยนะคะ สนใจยังไงก็โทรหาพี่ได้นะคะ ติดต่อกับพี่มาโดยตรงนะคะ มาพูดคุยกันได้ค่ะ ราคาพูดคุยกันได้นะคะ เบอร์พี่ก็คือ 09232282 ค่ะ โทรได้ตลอดนะคะ หรือจะโทรมาเรื่องอื่นมาร้านกาแฟหรือมาเช่าเป็นรายคืนก็โทรหาพี่ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ เข้าถ้าเกิดมาไม่ถูกเข้า Google นะคะ เข้า Google มาที่บนเขาสวรรค์คาเฟ่ค่ะ อยู่กิโล5แต่ถ้าเกิดขับรถผ่านแบบถนนสุขุมวิทนะคะ มองขวามือ ถ้าเกิดมาทางระยองก็มองทางขวามือ บ้านที่อยู่บนเนินเขามองเห็นนะคะ แต่ถ้ามาจากทางกรุงเทพก็มองซ้ายค่ะ ถึงกิโล5มองซ้ายก็จะเห็นเป็นบ้านอยู่บนเนินเขานะคะ หาไม่ยากนะคะ มาแวะเวียนมาทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ